เสียงระเบิดดังก้องไปทั่วฟากฟ้าในตะวันออกกลาง พร้อมเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่สะท้อนก้องเหนือท้องฟ้าอิหร่าน ทุกสายตาทั่วโลกจับจ้องไปยังจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด การโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ เครื่องบินรบกว่า สองร้อย ลำปรากฏเหนือเมืองสำคัญของอิหร่านโดยมีเป้าหมายชัดเจน คือการทำลายศักยภาพทางทหารให้ย่อยยับจนไม่อาจฟื้นตัวได้อีก ปฏิบัติการครั้งนี้ถูกขนานนามว่าสายฟ้าลงโทษดำเนินการโดยพันธมิตรลับที่หนึ่งในนั้นคืออิสราเอล ผู้เป็นคู่ปรับของอิหร่านมานานหลายทศวรรษ นักบินอิสราเอลที่เข้าร่วมภารกิจนี้รู้ดีว่าพวกเขากำลังบินเข้าสู่พื้นที่ซึ่งมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ทั้งขีปนาวุธ เอส สามร้อย จากรัสเซียและระบบจรวดพื้นสู่อากาศที่อิหร่านพัฒนาเอง แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือการเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วและแม่นยำของฝูงบินพันธมิตรที่ทะยานเข้ามาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ผ่านอิรัก เข้าสู่อิหร่านภายในเวลาไม่ถึง เจ็ด นาที เครื่องบินรบทะยานเหนือฐานทัพสำคัญของอิหร่านและปล่อยระเบิดลงสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ โรงเก็บอาวุธ ฐานปล่อยขีปนาวุธ และคลังเชื้อเพลิงถูกทำลายจนเหลือเพียงซาก นักบินอิสราเอลที่บินอยู่แถวหน้าส่งข้อความเสียงกลับไปยังศูนย์บัญชาการด้วยความตกใจว่า เรากำลังเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ฐานทัพทั้งหมดดูไร้การป้องกัน ไม่มีการตอบโต้กลับมาเลย เสียงรายงานนี้ถูกถ่ายทอดไปยังห้องสื่อสารของพันธมิตรซึ่งมีผู้บัญชาการจากสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศส คำตอบเดียวที่พวกเขาได้รับคือสายลับภาคพื้นดินสามารถแทรกซึมระบบเรดาร์ของอิหร่านบางส่วนสำเร็จ ทำให้ฝูงบินสามารถบุกเข้ามาโดยไม่ถูกตรวจจับภายในเวลาเพียงสองชั่วโมงแรก สื่อท้องถิ่นของอิหร่านรายงานว่าเกิดระเบิดใน สิบสาม เมืองหลัก รวมถึงเตหะราน อิสฟาฮาน และคูมาบัต ฐานปล่อยจรวดและโรงงานผลิตยูฟถูกทำลายจนสิ้นซาก อาวุธและเครื่องจักรที่ใช้เวลาพัฒนากว่า ยี่สิบ ปีถูกเผาผลาญในชั่วข้ามคืน ผู้บัญชาการอิหร่านกล่าวผ่านโทรทัศน์แห่งชาติด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยว่า เรากำลังเผชิญหน้ากับวันสิ้นสุดของอำนาจการป้องกันเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของการโจมตีที่แม้แต่ผู้นำยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ขณะเดียวกัน เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า หนึ่งของอิสราเอลบินเหนือฐานวิจัยนิวเคลียร์ในเมืองนาตัน พร้อมคำสั่งทำลายทุกสิ่งที่อาจนำไปสู่การฟื้นตัว ระเบิดจากเกราะรุ่นล่าสุดถูกปล่อยลงมาทำให้ฐานลับนิวเคลียร์กลายเป็นเพียงหลุมลึกกลางทะเลทราย ภาพจากดาวเทียมแสดงให้เห็นว่ากองกำลังภาคพื้นของอิหร่านพยายามเคลื่อนย้ายรถถังและระบบป้องกันไปยังพื้นที่ปลอดภัยแต่ไม่สำเร็จ เพราะขบวนถูกโจมตีจากอากาศภายในเวลาไม่กี่นาทีฝูงบินรบจากสหรัฐอเมริกาเสริมทัพเข้ามาจากทะเลอาหรับ เมื่อเวลาผ่านไปสิบชั่วโมง ท้องฟ้าเหนืออิหร่านเต็มไปด้วยควันไฟ เครื่องบินขับไล่ของอิหร่านเพียงไม่กี่ลำที่ขึ้นสู้ถูกยิงตกทันทีจากระบบอาวุธอากาศสู่อากาศของ เอฟ สิบห้า และลาแฟร์ฝรั่งเศส นักบินหลายคนต้องดีดตัวออกกลางอากาศโดยไม่รู้ชะตากรรม เสียงบันทึกการสื่อสารของนักบินอิสราเอลรายหนึ่งถูกเผยแพร่ว่า มันไม่ใช่สงคราม แต่มันคือการทำลายทุกอย่างแบบไร้การตอบโต้ ผมรู้สึกช็อกเพราะมันเกิดขึ้นเร็วเกินไป ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบควบคุมไฟฟ้า น้ำ และการสื่อสารในหลายเมืองของอิหร่านล่ม โรงพยาบาลแทบไม่สามารถดำเนินการได้ ประชาชนหนีตายออกจากเมืองโดยไร้จุดหมาย บางคนใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพประเทศที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โลกเริ่มเรียกร้องให้มีการหยุดยิง แต่สายฟ้าลงโทษยังคงดำเนินต่อไป จุดยุทธศาสตร์สำคัญถูกระบุและทำลายอย่างเป็นระบบ กองบัญชาการของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านถูกถล่มพร้อมกับผู้นำระดับสูงหลายคนภาพสุดท้ายที่สะเทือนใจผู้ชมทั่วโลกคือเครื่องบินรบอิสราเอลลำหนึ่งบินผ่านยอดเขาในยามเย็นพร้อมแสงอาทิตย์ส่องกระทบตัวเครื่องและธงชาติเล็กเข้าบนปีก เหมือนเป็นข้อความประกาศถึงโลกว่าเราทำได้ และเราจะทำอีกเมื่อถึงเวลาการโจมตีจบลงในเวลา สามสิบหก ชั่วโมง ทำให้กองทัพอิหร่านเสียหายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และผู้นำต้องรีบเข้าสู่การเจรจาสันติภาพโดยไม่มีเงื่อนไข เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นบทเรียนทางการทหารที่ทั่วโลกต่างศึกษา นักวิเคราะห์ชี้ว่านี่คือสงครามยุคใหม่ที่ไม่จำเป็นต้องยืดเยื้อ แต่รวดเร็ว แม่นยำ และเปลี่ยนผลลัพธ์ทุกอย่างในไม่กี่ชั่วโมง นักบินอิสราเอลหลายคนยังคงหลอนจากเหตุการณ์นี้ บางคนลาออก บางคนกล่าวว่าเราไม่ต้องการทำลายมนุษย์ เราเพียงทำตามคำสั่ง แต่สิ่งที่เห็นทำให้รู้ว่าอนาคตของสงครามโหดร้ายกว่าที่คิด นี่คือปฏิบัติการที่สั่นสะเทือนทั้งโลก สองร้อย เครื่องบินรบ ปฏิบัติการสายฟ้าลงโทษไม่เพียงเปลี่ยนโฉมหน้าของอิหร่าน แต่ยังเปลี่ยนความเข้าใจของโลกเกี่ยวกับสงครามตลอดกาลเมื่อ สามสิบหก ชั่วโมงแห่งหายนะสิ้นสุดลง อิหร่านที่เคยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในตะวันออกกลาง กลับกลายเป็นดินแดนแห่งซากปรักหักพัง ฐานทัพและระบบขีปนาวุธที่เคยอวดอ้างถูกทำลายจนไม่เหลือซาก ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมระบบป้องกันที่ลงทุนมหาศาลกลับล้มเหลวในเวลาไม่ถึง สอง วัน คำตอบคือสงครามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ชนะด้วยข้อมูล เทคโนโลยี และการควบคุมท้องฟ้ายูฟของอิสราเอลถูกส่งเข้าไปล่วงหน้ารบกวนสัญญาณวิทยุของอิหร่านหลายชั่วโมงก่อนเริ่มปฏิบัติการจริง ในเวลาเดียวกัน ทีมสงครามไซเบอร์ของสหรัฐอเมริกาได้แทรกซึมเข้าสู่ระบบควบคุมทางทหารของอิหร่านแบบเงียบ ข้อเอกสารลับทางทหารหลายร้อยฉบับถูกดึงออกจากฐานข้อมูล ทำให้พันธมิตรมีข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับโครงสร้างการป้องกันและเส้นทางเคลื่อนย้ายอาวุธ เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบห้า ของอิสราเอลใช้ระเบิดเจาะเกราะรุ่นพิเศษที่สามารถทะลุคอนกรีตหนาถึง ห้า เมตรก่อนระเบิด ทำให้ฐานใต้ดินลึกไม่สามารถรอดพ้น ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของอิหร่านแม้มีชื่อเสียง แต่ไม่สามารถรับมือกับการโจมตีแบบผสมผสานที่มาจากทุกทิศทาง ทั้งอิรัก ทะเลแคสเปียน และอ่าวเปอร์เซีย กล้องวงจรปิดในเตหะรานจับภาพ เอฟ สามสิบห้า หนึ่งบินต่ำในเวลากลางคืนเหมือนเงาแห่งความตายที่เงียบเชียบ ก่อนเกิดเปลวไฟเพียงไม่กี่วินาทีนักบินอิสราเอลรายหนึ่งเผยหลังภารกิจว่าพวกเราซ้อมหลายร้อยรอบ จำลองสภาพภูมิประเทศทุกซอกมุม เรารู้ว่าเราบินผ่านอะไร และจะปล่อยระเบิดที่ไหน ไม่มีความผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว แต่สิ่งที่ไม่เคยคาดคิดคือความเงียบของฝ่ายตรงข้าม ไม่มีขีปนาวุธตอบโต้ ไม่มีการสกัดกั้น ทุกอย่างเหมือนถูกทำให้เป็นใบ้ก่อนเรามาถึงขณะเดียวกัน สหรัฐอเมริกาแม้ไม่ได้ประกาศว่าร่วมโจมตี แต่เรือบรรทุกเครื่องบินของพวกเขาเคลื่อนเข้าใกล้ภูมิภาคพร้อมสัญญาณเตือนพันธมิตรในเนโตให้เตรียมพร้อมต่อผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ อิสราเอลไม่เคยยอมรับหรือปฏิเสธบทบาท แต่บรรดานักวิเคราะห์ทั่วโลกต่างชี้ชัดว่าเทคโนโลยีและความแม่นยำระดับนี้เป็นฝีมือของอิสราเอลอย่างไม่ต้องสงสัย เหตุผลเบื้องหลังเหตุการณ์นี้คือรายงานลับที่เผยว่าอิหร่านใกล้สำเร็จในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แบบเคลื่อนที่ได้ซึ่งสามารถติดตั้งบนจรวด หากสำเร็จจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจในตะวันออกกลางทั้งหมด อิสราเอลจึงเลือกโจมตีป้องกันล่วงหน้าแทนการตอบโต้เมื่อสายเกินไปเมื่อ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงผ่านไป โลกเฝ้ารอดูปฏิกิริยาของอิหร่าน แต่ไม่มีการตอบโต้ใดๆนอกจากการประณาม รัฐบาลอิหร่านยอมรับการเจรจาสันติภาพกับองค์การสหประชาชาติและขอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพราะหลายเมืองเริ่มขาดแคลนอาหาร น้ำ และพลังงาน ระบบโรงพยาบาลล่ม ผู้บาดเจ็บต้องรักษากลางถนน ประชาชนบางส่วนตั้งคำถามต่อรัฐบาลของตนเองว่าทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์นี้ ในอีกด้าน ภาพของนักบินอิสราเอลกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความแม่นยำ คลิปวิดีโอจากกล้องนักบินเผยแพร่ไปทั่วโลก แสดงช่วงเวลาที่เครื่องบินล่องหนเข้าโจมตีฐานกลางทะเลทรายอย่างแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์มองว่านี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่เป็นข้อความประกาศว่าไม่มีใครปลอดภัย หากโลกต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่ยอมรับไม่ได้ และคำถามสุดท้ายคือ จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ความเงียบที่ปกคลุมตะวันออกกลางอาจเป็นเพียงความสงบก่อนพายุครั้งใหญ่ แต่หลายฝ่ายหวังว่านี่จะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายก่อนสงครามระดับภูมิภาคที่รุนแรงกว่าเดิม ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เหตุการณ์นี้จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์การทหารโลกว่าเป็นปฏิบัติการที่แม่นยำ รวดเร็ว และทำให้ทั้งโลกหันกลับมาพิจารณาความมั่นคงในยุคที่อาวุธทันสมัยสามารถเปลี่ยนสมดุลพลังในชั่วข้ามคืนหลังจากการโจมตีสายฟ้าลงโทษจบลง ภาพของอิหร่านที่ปรากฏต่อสายตาโลกไม่ต่างอะไรกับภาพยนตร์สงคราม โลกออนไลน์เต็มไปด้วยคลิปและภาพถ่ายจากพลเรือนที่รอดชีวิต ซึ่งเผยให้เห็นเมืองใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยความคึกคัก กลับกลายเป็นเมืองร้างที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง อาคารสูงและโครงสร้างพื้นฐานที่เคยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจถูกเผาไหม้จนไม่เหลือสภาพ ถนนหลายสายถูกปิดตายด้วยซากเครื่องบินและรถถังที่ถูกโจมตี ภาพเหล่านี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การทหารของอิหร่านในช่วงไม่กี่วันต่อมา สถานีโทรทัศน์และสื่อทั่วโลกต่างถ่ายทอดภาพการประชุมฉุกเฉินของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศสถูกวิจารณ์อย่างหนักจากประเทศในเอเชียตะวันตกและรัสเซียว่าเป็นผู้มีส่วนสนับสนุนปฏิบัติการครั้งนี้ ถึงแม้จะไม่มีใครออกมายอมรับอย่างเป็นทางการ แต่บรรดานักวิเคราะห์ทางทหารต่างลงความเห็นว่าเทคโนโลยีการโจมตีที่ใช้ในครั้งนี้ต้องมีการประสานงานขั้นสูง ทั้งด้านการข่าวกรอง ดาวเทียม และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ธรรมดาในกรุงมอสโก รัสเซียออกแถลงการประณามพันธมิตรตะวันตกและอิสราเอล โดยกล่าวว่านี่คือการรุกรานที่อาจทำให้ตะวันออกกลางเข้าสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่ที่ยากจะควบคุม ขณะเดียวกัน จีนเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเข้าสู่โต๊ะเจรจา พร้อมเตือนว่าการใช้กำลังทางทหารเช่นนี้อาจกระทบความมั่นคงของภูมิภาคในวงกว้าง อย่างไรก็ตาม โลกตะวันตกกลับมองว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการยับยั้งภัยคุกคามในอนาคต ก่อนที่อิหร่านจะสามารถสร้างอาวุธนิวเคลียร์แบบสมบูรณ์ในด้านของอิสราเอล รัฐบาลยังคงรักษาท่าทีเงียบงันต่อคำถามของสื่อมวลชน แต่สื่อภายในประเทศกลับเต็มไปด้วยการยกย่องนักบินและกองทัพอากาศว่าเป็นฮีโร่แห่งยุค พลเรือนหลายคนออกมาสนับสนุนการตัดสินใจครั้งนี้ โดยมองว่ามันคือการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามที่อาจมาถึงในอนาคต การจัดงานฉลองแบบไม่เป็นทางการเกิดขึ้นในหลายเมือง ขณะที่ครอบครัวของนักบินที่เข้าร่วมภารกิจได้รับเกียรติอย่างสูงภายในอิหร่าน สถานการณ์ยังคงตึงเครียด ประชาชนหลายล้านคนต้องอพยพออกจากเมืองใหญ่ไปยังเขตชนบทเพื่อหลบหนีความไม่ปลอดภัย มีรายงานว่าความโกรธแค้นและความสับสนเริ่มก่อตัวขึ้น บางกลุ่มกล่าวหาว่ารัฐบาลล้มเหลวในการป้องกันประเทศ บางคนถึงขั้นเรียกร้องให้ผู้นำสูงสุดลาออกเพื่อรับผิดชอบต่อความสูญเสียครั้งนี้ ภาพของผู้คนที่เดินเท้าออกจากเตหะรานด้วยกระเป๋าใบเล็ก คอและน้ำตาในดวงตาถูกถ่ายทอดไปทั่วโลก ทำให้สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วองค์กรกาชาดและอันเคอเร่งส่งความช่วยเหลือเข้าไปในอิหร่าน ขณะที่หลายประเทศในยุโรปและเอเชียเริ่มระดมทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย สหรัฐอเมริกาออกแถลงการณ์ว่าจะจัดส่งอาหารและเวชภัณฑ์เพื่อบรรเทาวิกฤต แม้จะมีเสียงวิจารณ์ว่าพวกเขาอาจมีส่วนในปฏิบัติการนี้ก็ตามในโลกออนไลน์ แฮชแท็ก สายฟ้าลงโทษ และ Iron Strike ขึ้นอันดับหนึ่งใน Twitter และแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ มีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงประณาม มีคลิปนักบินอิสราเอลเปิดเผยช่วงเวลาที่เครื่องบินล่องหน เอฟ สามสิบห้า หนึ่งบินผ่านทะเลทรายในยามค่ำ พร้อมเสียงสื่อสารที่ตึงเครียดว่า เป้าหมายล็อกแล้ว ปล่อยอาวุธทันทีคลิปนี้ถูกแชร์นับล้านครั้งและกลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามยุคใหม่ที่เทคโนโลยีเป็นปัจจัยสำคัญยิ่ง